มาจ้ะ กินข้าว ข้าวเหนียวหมูทอดจ้า ข้าวเหนียวหมูทอด จ้ำแจ่ว มาเด้อจ้า มากินกับวาสนา สาวสระแก้ว อืม หมูทอด มีพริกสดนำ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดกับข้าวจ้ะ ซื้อ ซื้อกับข้าวมาจากตลาด มาเด้อจ้า แซ่บแซ่บนำกัน ไม่มีผักเนาะ แต่ละมื้อบ่รู้จะกินหยังดี แซ่บจ้า